ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ไปครับ เราก็อยู่ในไทยเชสดูเอลนะครับ ก็มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ1,200นะครับอันนี้ลดลงมาหน่อยนะครับตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวแทงเบี้ยขึ้นมานะครับปูเบี้ยครับวันนี้เราก็ม้าโยงขวาเจอกันนะครับ เดินม้าขึ้นมานะครับ ครับเดินเบี้ยสกัดก่อนนะครับ สีขาวปูเบี้ยคู่ขึ้นมานะครับก็ตำแหน่งนี้ก็ ไปครับเสริมม้าไปก่อนนะครับ เราต้องเดินแผงหลังให้ แน่นก่อนนะครับก็ขึ้นม้านะครับ ม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวาครับตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวเดินโคนผูกเม็ดนะครับ ขี่โคนออกไปครับ นะครับ ขาวขึ้นขุนครับ เราจะพยายามขึ้นให้ทันเขานะครับ ให้เรือเชื่อมถึงกันให้ไวที่สุดนะครับ สีขาวเสริมโคนขึ้นมาแล้วนะครับก็ โคนผูกครับปะทะโคนผูกนะครับ เอาเรือมานะครับ เพื่อตอนนี้ก็ก้ามปูนะครับไก่เก้าฟ้าถ้าเล่นม้าขวาก็ชอบเล่นก้ามปูนะครับ เขายันมาแล้วครับตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับโคนขึ้นไปครับ เรายังไม่บอกนะครับว่าเราจะขึ้นขุนอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับวังในหรือวังนอกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับ เดินเรือมาตำแหน่งนี้นะครับ อ๋อมันดักรอขุนผมนะครับ งั้นผมไปฝั่งซ้ายนะครับอยู่ฝั่งขุนวังนอกนะครับ แหมมารอกันขนาดนี้นะครับปูสามเบี้ยนะครับ ปูสามเบี้ย กินตัดครับให้เป็นเบี้ยฟันหลอไปเลยนะครับ เป็นหลอรี่นะครับม้ามาครับ ม้ามาจับกินอะไรเอ่ยนะครับ อย่าไปสนเขานะครับม้าจะกินอะไร โคนเราผูกเม็ดอยู่นะครับ เสริมโคนขึ้นไปไล่ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ขาวหลบอย่างไวนะครับ ตัดไปอีกครับกินตัดเข้าไปครับ เม็ดจะได้ขึ้นไปเล่นได้นะครับเม็ดขึ้นไปเล่นโคนก็ขึ้นไปเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเขาเอาเบี้ยกินเราก็น่าจะได้แท่นนะครับ เอาเม็ดกินนะครับ เม็ดกินได้เล่นกันนะครับ กินตัดไปก่อนครับ เราได้เบี้ยนะครับได้แท่นเบี้ยสบายๆนะครับ ไม่เอานะครับยอมเสียฟรีนะครับ โอ้โหกินเบี้ยอีกตัวนึงได้ไหมครับเนี่ย นะครับ ไม่กินครับผูกไว้เลยครับ นี่แน่นะครับ ไล่เม็ดอีกครับ ได้เบี้ยฟรีมาหนึ่งตัวไม่พอครับได้เม็ดอีกหนึ่งตัว ทิมไล่โคนเราซะอย่างนั้นนะครับ ก็ถอยกลับนะครับ อยู่ไม่ได้ครับเมืองบางกอกนะครับ ยังไงเม็ดก็เสร็จเรานะครับ เอาม้าสับเราเลยครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับใจถึงมากนะครับ ผมก็ใช้ม้านะครับ ไม่เอาขุนไปให้มันอยู่ตากดนะครับ สนใจเบี้ยไหมครับเม็ดครับ ก็ เสริมโคนขึ้นมานะครับสีขาวนะครับ ตำแหน่งนี้ครับก็ มันก็เป็นแท่นนะครับกินตัดไปเลยนะครับตัดปัญหานะครับ ดูสิครับว่าจะเอาอะไรกินนะครับ จะเอาเรือไปลุกหนึ่งทีนะครับ ให้กระเด็นกระดอนไปเลยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ น่าจะเอาโคนมานะครับ เอาโคนมาจะได้เอาเรือลุกนะครับขุนขึ้นมีหน้าเบี้ยนะครับ ขึ้นเป็นหน้าเบี้ยก็ได้เอาม้าเอาเม็ดไปไล่โคนโคนหนีก็เอาม้าตีลุกนะครับ ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ลุกได้ครับไปครับลุกไปก่อนครับ ขุนหนีนะครับ ถอยกรูดเลยครับถอยหลังกลับไปตำแหน่งโน้นครับก็ เราก็เดินม้านะครับย่องนะครับ เผื่อคู่ต่อสู้ผมไม่เห็นนะครับ เปิดม้าขึ้นมานะครับ โอ้โคนในตัวนะครับ ช่างร้ายกาจเลยนะครับเพื่อสู้ท่านนี้นะครับก็ ไก่เก้าฟ้าจะเดินอะไรดีครับเนี่ย น่าจะเดินเรือมาผูกไว้ก่อนนะครับ ผูกไว้ก่อนหรือเปล่านะครับ เอาม้าขึ้นไปครับ เอาม้าขึ้นไปดีกว่านะครับไปครับ นะครับ กันครับอ้าวโคนมาอีกตัวนึงครับ ทำไมมาเยอะอย่างเงี้ยครับนะครับ ตำแหน่งนี้ครับก็ เดินม้ากลับมาได้ไหม เรือมากันไว้ก่อนครับเดี๋ยวโดนลูกคาดนะครับ เอาโคนมาแล้วครับโคนมาก็ตำแหน่งนี้ก็ครับ ก็ ผูกนะครับ ผูกไปครับ โยนเม็ดขึ้นไปผูกเลยครับ จะกินกับเราหรือเปล่าครับ ไม่กินผมกิน นะครับ กินนะครับกินตำแหน่งนี้เรือครับเรือข้างหลังนะครับเรือข้างหลังครับ เรือข้างหลังอยู่กับใครครับนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับคู่ต่อสู้ผมพลาดนะครับ